อนอยู่แบบสี่อย่าบอกเอาเดี๋ยวนี้ลงเร็วลูกละลงสวัสดีครับพี่น้องปอกหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องนายลีรอ
เนี่ยหามุมเกาะก่อนมุมนี้แหละมันไกลดีจะได้เห็นทั้งหมด
สามโลสาม
สามโลโอ้นมบริสุทธิ์คุณนานลืมสั่งเราจะมาปอกหน่อไม้กันพี่น้องเนาะ
ขอบใจแม่บ้านหลายๆ
เพิ่นเอาผักอันผักสลัดมาให้ถุงหนึ่งหลายเติบเฮ็ดเตียงฝากให้ผัวน้อยผัวใหญ่ผัวน้อยมาให้
ใคร อาเตียง อืม
เอาขี่รถมาขี่รถไผมา
ผัวน้อยมาให้มันผัวลาย
ผัวน้อย
เอาเบิด
คุณหลายๆผัวเขาพี่น้องแม่นผัวหนูดอกเขาว่าไปพอได้นัวหัวม่วนปอกหน่อไม้นำกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับหน่อไม้ในสภาพของเตียง
บริอันนี้ของมัน
เอออันนี้ต่างหากบ่
ของเงินเมียพ่อใหญ่เบ้ได้นี่
ขอของแม่บ้าน
อืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่ซ้อมอะไรมีกันมันเดียวเออสองพระพรหมมากผมว่า
เงินใส่เงินที่รอบบ่
ถ้าเองนี่แล้วสาวบ่ได้ได้แล้วมันกู
หนึ่งเอานี่
ปอกหน่อไม้พี่น้องกันไหม
นึ่งก่อน
หน่อไม้เลี้ยงน้องบ้านเฮา
ไผ่หวาน
เออไผ่หวานไผ่หวานแล้วเลี้ยงเนาะไผ่หวานเนาะ
อืม
ไม้กิมชุงไม้กิมซุง
กิมซุง
กิมซุงภาษาญี่ปุ่น
ไปอาบน้ำที่ว่ามาแรกอะไรเงี้ย
อาบอาบญี่ปุ่นก็ได้ได้อาบอยู่ไสก็ได้นะมันก็มีบอลอาบก็ยังอาบกันเป็นว่าอาบสบายกว่าอาบไปก็มีแต่ข้าวหวานกินข้าวโอเคเดี๋ยวหาจำศีลเลยญาติเกิดญี่ปุ่นมาไปญี่ปุ่นกันตามไปเกิดญี่ปุ่นแค่มาเด้อมาจำศีลเด้อว่าสั่นบอกให้ยาดาเตรียมมันเตรียมผ้าห่มกระหม่อนตาด้วยให้
บ้า
ผมไปนอนเดี๋ยวพี่น้องแต่ว่าเอาไว้ตุ้มเธอมันหนาวก็มีช่วงนอนอยู่ดอกเนาะจำศีลบ้านเฮาเนาะ
ไปเบไปไกลแท้พี่แมว
งานพุทธ งานพุทธพิเศษค่ะอยู่บ้านคณาจารย์พี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิไปกับอาเทนไปหาจำศีลไปหาความสงบจากหน่อยหนึ่งก่อนผ่านเจอเรื่องราวมามากมายค่ะ
จ้า
ว่าแล้วก็บ่ได้ไปจำศีลบ่ได้ไปปฏิบัติธรรมโดดเลยนะ ตั้งแต่ออกแต่วัดก็บ่ได้ไปเลยค่ะ ลงใส่บาตรทำบุญธรรมดา ไข่แข้งกับบริทักไว้สามสิบไปก็ได้
ซื้อเอา
ทักเองก็ได้ถ้าคุณนางมาเมื่อนานมาอยากทัก ทักเป็นบริทัก ทักง่ายๆ
กินกินซุ่มแซ่หลายคนเนาะมันก็แซ่บ <coughs> บ่เอาจ้าบาทสามโลครึ่งคันคันซื้อกัน
โอ้ยน้องใหม่ที่เราเห็นเมื่อนั้นนะในจอนั่นนะ
อืม อืม ร้อยแปดสิบก็ได้นะ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบมันใส่อีกครึ่งนึงเด้
สามสี่สามหก
สองร้อยกว่าบาทก็ได้พี่น้องกันซื้อ
สามหกสิบแปด สองร้อยบาทกับที่สองร้อย
พ่อแม่ขึ้นคุ้นๆแท้ทำไมจ้ะ
กินข้าวอยู่พูดแล้วน้องแดง ลงท่าไหนส่วนนั้นเขาจะแจงยามเช้า แม่เขาจะมาแจงยามเช้า
เอาไปสิได้กินยังไงบ่ละอย่าง
กิน มีคนของหาสองคน <laughs> พี่น้องที่ป้ายอะไรกับแม่นว่าคนใกล้กับแม่น เขาก็ไปของงานเขา
บ่อ้วนสิลงบวชบ่
เจดาวอันนั้นแล้วจะทางเบิ้งนางว่ะ จะสิลงบอก คนปักแบบ นางว่านั่นแล้วนางว่า
แน่นอนแน่ๆฮักเบิด
เสร็จรถไปแล้วก็ใส่รถชีวิไลเลย ไปเจเว่นอย่างนี้เป็นประมาณสองโมงเนาะ
นี่ก็บ่ายโมงแห้งนี่นะ
สองโมงสองโมงสองสอง ไป ไปคือหาหนังหานอนเท่านั้น หาอยู่ในเฮือนน้องอ้วนบอก เขาลงวัดบ่ได้ กิน
อืม
กับเขาก็เลยดีกว่า ถ้าจริงข้ามในก็ได้สามสี่โมงแล้วไป มันวันนี้ทันแหละ เดี๋ยวหอดจะตีห้าโมง อ่ะดำเนินต่อไปจ้ะ อืมจุดดีหน่อยเอามาเปิดพี่น้องเลย
ให้คุ้มไปเลย งานเว้ยแล้วบ่ได้มาเลย มากับลูกน้องคน
หลายปีแล้วเนาะ เป็นมา ตั้งแต่หนูแม่นอัน ก็ได้ออกจากวัดก็ได้เอ้ยไงมาเลย อันนี้เป็นสามเณร อันนี้สิบเจ็ดสิบแปดปี บ่ได้มาเลยบ่
อืม
สิบปีแล้วบ่เพิ่งบ่ได้มา เป็นฮอดสิบปีแล้วบ่
คือโทรศัพท์มันบ่จิโน่นะ ค่ะคือมาเอาแล้วเราว่าเขามาถามสื่อสองคนน่ะนะคะ
อืม
แล้วก็บ่หายแล้วว่ะ
ขอบคุณค่ะ
คือก็ไม่แบกใจ
เดี๋ยวสามสิบมันก็ขึ้นมาอีกค่าเดียวหน่อไม้
อืม
สลัดเอาใส่เยอะ ผักสลัดอันยายเตียงฝากมาให้ ลูกเคยยายเตียงเอามาให้
ซื้อเอาซะเอ้ยอาเอ้ยหน้าก่อน แล้วมันโอ้ยอาก็อยาก อาก็อยากอยู่กันแล้วซะ
อ้าว กินยังไงอยู่เนี่ย
ตำ ตำหมักถั่วหมักหุหมักแตง
วานนี้แกงหน่อไม้วาน เออแกงเห็ดแกงเห็ดกระสุบหน่อไม้ แกงเห็ดนางฟ้า ทางไกลปวดบอพี่น้อง กล่องก็มัวมัวจังเลยจะได้เครื่องใหม่ดิ ใส่เครื่องนี้ไปก่อนแล้วกัน
มีเงินซื้อเครื่องใหม่บ่
บ่มี เป็นไงจะดีกับว่าซื้อเครื่องใหม่ได้บ่ล่ะ
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่ค่ะ ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่เลย อู้สะออนเด้นี่พี่น้องนี่ น้องบักใหญ่เลย ไอ้มันคือเหี่ยว
มันถึงน้ำ
นี่นี่แบบนี้มันสิมากกว่าแบบแหนงค่ะ ที่เขาทำไมธรรมชาติเนี่ย ไปหานะเกิดสิตาย
นี่แม่เราไปใส่บ่เนี่ย
จากไปสว่าเลย ข้อน้ำไม้จุดสิตายยังไงเนาะ น้ำไม้หลายหลาย
อืม
บ้านสะเอื่อย
อ่อน
อ่อน
มันบ่มีไปหามันขึ้นเหี่ยวแล้วมันมันบ่งามเนาะ
ที่ใส่ถุง
อะไรจะให้มันหอน หนาหน้าไว้เลยไปหา ไข่ เห็นมังมอดมาบ่ มันได้แหวอยู่
มา มาแหวนนี่
แต่ค่ายโม่หรือบ่
มีทานมันปกติปกติ มา
ได้เมียก็จนบ่ได้อยู่ได้เซา เพิ่นก็บ่มีกิน
นี่แบบบ่มีเงินเข้าบัญชีมึงบ่
บัญชีไทยบ่
อืม
ยังบ่ได้เบิ่งเลยนะ เดี๋ยวหนูตรวจก่อน โอ้ยจะอ่อนดิ ความเพิ่นจงไว้ให้พี่น้อง บักใหญ่
นางมีแม่จะเก่งบ่ได้เอื้อย มันจะเอามากินซุ่มนั่น
มาโลด เจอน้องอันเอื้อยน้องนี่ก็ได้
หึ
เดี๋ยวก็น้องน้อง น้องอันจัตตาอัน สุพรนะ เดี๋ยวเพิ่นเอิ้นอาวเอิ้นแม่เพิ่นเอิ้นป้า
กูละสับสน
สับสนมากค่ะ
อาตาล
นี่ พวกพวกประมาณนั้นนะ เอิ้นอาว
อืม
เอิ้นแม่เอิ้นป้า สับสนมากค่ะ
กูเลยงง
เอิ้นอะไรก็เอิ้นเนาะ
เดี๋ยวว่าหน้าไปเป็นพี่น้องทั้งผู้อัน พี่น้องทั้งนั้น บัดนี้
ทางทางแม่
อืม
อะไรกับพี่น้องทางนะ
อิน อินตองผัด พี่น้องทั้งเงิน
มันปอ
แล้วพอเท้า อืม
เอิ้นอาวได้หันมา
แล้วเมียอินตองเมียอินตองผัด พี่น้องพี่อ้าย เย็บ เอ้ยพ่อแม่
นะนะ
ไปเอาหน่อไม้มาอีกแล้ว
แม่เบ้
แม่ไปเอาให้
ให้เงินก็บ่เอา
ก็แล้วแต่นาง
ความเพิ่นดีนะบ่เคยได้กินนำกันบ่
ข้าวโพด
ค่ะ เบิ่งไปเบิ่งก่อนสามันเข้าหรือเปล่า
ไว้ไปต่อยอดมาแลกบ่เยื่อย
ต่อยอด
อันนั้นแสนแปดพันบ่
แสนแปด
อ่า เดี๋ยวกูจะหามันมันดอก
พูดไปนะ ขอบคุณค่ะ
ก็น้ำใหม่เราอยู่ในสายบอก
เอาขางเพื่อนหลัง
ไต่นี่กอเดียว
เพื่อนนั่ง
กอเดียวเก็บเถือเดียวละสามโลครึ่ง
อันนี้ อยากนอนเลย
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พี่น้องเก็บบรรยากาศวันนี้เนาะ
มาหารับหานอนมาจิโน่